ช่วง Yamaha Road to the World Class สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha ศึก World Superbike ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม มีคิวเดินทางเข้าสู่สนามภาคพื้นยุโรปในช่วงเดือนเมษายน ในช่วง Yamaha Road to the World Class สัปดาห์นี้ จะนำคุณผู้ชมย้อนดูเบื้องหลังภารกิจทีมบิด Yamaha Thailand Racing Team หลังผ่านการแข่งขันรุ่น World Super Sport สนามที่ สอง ทีมมันดาลิกาเซอร์กิตประเทศอินโดนีเซีย หลังเสร็จสิ้นการประเดิม race ระดับ World Series ที่ออสเตรเลีย ทัพนักบิดไทยเดินทางต่อทันทีสู่ประเทศอินโดนีเซีย โดยมีความท้าทายอยู่ที่สนามมันดาลิกา track น้องใหม่ที่ สอง นักบิดไทย ยังไม่เคยสัมผัสในการแข่งขันจริงมาก่อน อย่างไรก็ดีทั้งสแตมอภิวัตวงศ์ธนานนท์และตีอนุภาพซามูล ได้ใช้เวลาช่วงฝึกซ้อมวันศุกร์ทำความคุ้นเคยกับลายสนาม และตัวรถ วาย แซด เอฟ อาร์ ซิก เพื่อเก็บข้อมูลก่อนเข้าสู่การ qualify ช่วงเช้าวันเสาร์ซึ่งผลการ qualify สแตมอภิวัตและตีอนุภาพ ได้ออกสตาร์ทจาก grid ที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด ตามลำดับ ส่วนในวันแข่งขัน อนุภาพซามูลเก็บแต้มให้ทีมอย่างต่อเนื่อง หลังบิดจบที่ สิบสาม ใน race แรก และที่ สิบห้า ใน race ที่ สอง ขณะที่สแตมอภิวัตโชคร้ายมีปัญหาด้านเทคนิคใน race แรก และต้องออกจากการแข่งขันในรอบสุดท้ายของ race ที่ สอง พลาดบวกแต้มให้กับทีมอย่างน่าเสียดาย
Race สองก็ถือว่าออกตัวมาดีนะครับ แล้วก็พยายามเกาะกลุ่มไปให้ได้นะครับ แล้วก็มีรถล้มขวางหน้าครับในช่วงครึ่งทางครับทำให้เราหลุดกลุ่ม แล้วก็พยายามที่จะจบการแข่งขันครับ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุในช่วงก่อนโค้งสุดท้ายครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ครับ ก็สนามหน้าก็จะพยายามปรับปรับตัวให้เร็วกว่านี้ครับ
ครับสำหรับการแข่งขันที่ผ่านไปนะครับที่มันดาลิกานะครับที่อินโดนีเซียก็เป็นสนามที่ สอง ของพวกเรานะครับยามาฮ่าไทยแลนด์เรซซิ่งทีมก็รู้สึกสนุกครับ แล้วเราได้ตัวรถที่รู้สึกว่าเข้ากับเรามากขึ้นครับในสนามที่ สอง นี้ครับก็ถือว่าเราทำผลงานอย่างเต็มที่ แล้วก็พยายามพัฒนาให้ได้ใกล้เคียงกับพวกหัวแถว แล้วก็กลางแถวที่เร็วมากๆครับ ก็ยังรู้สึกว่าเรายังมีการบ้านที่ต้องทำเยอะครับพัฒนาอีกเยอะ เพราะว่าเราถือว่าเป็นน้องใหม่ในรุ่นนี้จะทำผลงานให้ดีต่อๆไปครับ เราจะมีแต้มฝากคนไทยเรื่อยๆครับผม ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับยามาฮ่าไทยแลนด์เรซซิ่งทีมครับทีมงานคนไทยของเราที่ไปในระดับ World Supersport ก็จะทำผลงานอย่างเต็มที่และดีที่สุดครับ ฝากเชียร์พวกเราด้วยครับ
จากสองสนามเราก็เก็บคะแนนได้ในทุกสนามทำผลงานได้อยู่ในระดับหนึ่งนะฮะนักแข่งปรับตัวได้ดีขึ้น ทีมงานทำงานได้ไหลลื่นขึ้นนะครับคิดว่าเป็นการสอบผ่านในการไปในสองสนามแรก หลังจากนี้ก็กลับมาเราเห็นแล้วครับว่าต้องมาเพิ่มเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการจะเข้าสนามในรายการอื่นเนื่องจากเวลาซ้อมเราจะน้อยกว่า ถ้าเทียบกับคนที่เขาเลยเคยแข่งมาแล้ว ก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งคิดว่าน่าจะสัก ห้าหก สนามน่าจะเห็นผลงานที่ดีๆขึ้นของนักแข่งแล้วก็ทีมงานไทยครับยังไงก็ฝากติดตามชมเชียร์ด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
ทั้งนี้แฟนความเร็วสามารถติดตามผลงานของทีมแข่งไทยบนเวที World Super Sport ได้ที่แฟนเพจ Yamaha Thailand Racing Team ก่อนที่ทั้งนักบิดและทีมงานจะเดินทางเข้าสู่สนามยุโรปในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เมษายนนี้